สวัสดีครับ วันนี้ ตอนสายๆนะครับ ได้มีโอกาสเดินทางอีกแล้วนะครับ มาดูเลยว่าเราจะไปที่ไหน อันนี้เริ่มต้นจากทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์นะครับ จากสมุทรปราการ ตรงนี้ก็จะทางลงไปเทพารักษ์ ครับ เราก็มุ่งหน้าตรงไปเรื่อยๆนะครับ บนทางด่วน บางพลีสุขสวัสดิ์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงของด่านบางแก้วนะครับ มุ่งหน้าบางปะอินมุ่งหน้าชลบุรีได้นะครับ ช่วงหน้าด่านนี้รถก็จะติดนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ติดมาก รถก็ค่อยๆกระดึบกระดึบไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ผ่านช่องจ่ายบัตรอัตโนมัตินะครับ Easy Pass นะครับ ผ่านไปเลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นแถวเมกะบางนานะครับ ฝั่งซ้ายนี่นะครับ ก็จะเป็นอีเกีย เมกะบางนานะครับ ก็มุ่งหน้าไปเรื่อยๆ โอเค มีบางปะอินกับชลบุรีนะครับ มุ่งหน้าไปชลบุรีครับ ไปเลย จากด่านนี้ก็จะมุ่งหน้าขึ้น ชลบุรีนะครับ ขึ้นไป บน ทางด่วนบูรพาวิถีนะครับ บริเวณนี้ก็จะหลายชั้นหน่อยนะครับ วนขึ้น นะครับ ข้างบนนะครับ ทางด่วนบูรพาวิถีวนขึ้นนะครับ วนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ จากจุดด่านบางแก้วเมื่อกี้นะครับ ไป เชื่อมกับทางด่วนบูรพาวิถีนะครับ ก่อนเชื่อมก็จะต้องผ่านด่านก่อนนะครับ แต่ว่าด่านนี้ ยังไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ ก็ผ่านไปเลย แต่ว่ามันเป็นแค่ช่องอัตโนมัตินะครับ ช่องอัตโนมัติก็ผ่านไป แล้วเขาก็จะไปเก็บเงินปลายทางหรือว่าตัดเงินปลายทางนะครับ มุ่งหน้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาเชื่อม กับทางด่วนบูรพาวิถีนะครับข้างบนนะครับ โอเคไปเลยมุ่งชลบุรี ส่วนบริเวณข้างหน้านะครับ ก็จะมีทางออกไปที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ จากนี้ไปก็ทางออกก็ประมาณสักเกือบ2 กิโลนะครับ ก็จะมีแยกออกจาก ทางด่วนบูรพาวิถีนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นทางออกสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ตรงนี้นะครับทางออก สนามบินสุวรรณภูมิ จากตรงนี้ไปสนามบินสุวรรณภูมิก็ ไม่ถึง10 กิโลนะครับ ทางออกตรงนี้ไป ตรงนี้นะครับทางออกสนามบินสุวรรณภูมิ จากทางด่วนบูรพาวิถีนะครับเราก็มุ่งหน้าชลบุรีต่อเลยครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางออกบางบ่อบางเสาธงนะครับ แต่บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบางบ่อบางเสาธง เลยไปข้างหน้าอีกนิดนึงนะครับ ทางเบี่ยง ออกบางบ่อบางเสาธง นะครับด้านหน้านี้นะครับออกบางบ่อบางเสาธง ด้านหน้านี้ก็จะเป็นทางออก ตรงบางวัวนะครับเชื่อม ถนน ชลบุรีสายใหม่นะครับหรือทางหลวงหมายเลข7นะครับหรือว่ามอเตอร์เวย์นะครับ ตรงนี้นะครับทางออก ชลบุรีสายใหม่ ทางหลวงหมายเลข7ครับ เบี่ยงซ้ายออกไปได้เลยนะครับ ต่อไปเราก็มุ่งหน้าบางปะกงเลยนะครับ ทางออกด้านหน้านี่นะครับเป็นทางออกตรงบางปะกงไปฉะเชิงเทรานะครับ ตรงทางนี้นะครับทางออก บางปะกง ที่มองเห็นด้านนี้ก็จะเป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับ แม่น้ำบางปะกง แล้วเราก็จะข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับถ้าข้ามแม่น้ำบางปะกงตรงนี้แล้วก็เข้าสู่ชลบุรีแล้ว นะครับด้านหน้าเราก็จะข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับหลังตึก2ตึกนี้นะครับหลังคอนโดนี้นะครับ ตรงนี้นะครับแม่น้ำบางปะกงเราก็จะข้ามแม่น้ำบางปะกงเข้าสู่ชลบุรีนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาตะลุยชลบุรีต่อนะครับ